เราทุกคนรู้ดีว่าข้อมูลคือหัวใจของธุรกิจ และ SAP HANA ก็คือพลังขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวข้ามทุกความท้าทาย แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมองค์กรระดับโลกกว่า สี่พันแปดร้อย แห่งทั้ง Pfizer, Audi, Bosch รวมถึงธุรกิจการเงิน ค้าปลีก และอุตสาหกรรมการผลิตชั้นนำของไทย ถึงวางใจให้ SAP HANA ทำงานบน IBM Power System นั่นเพราะ IBM Power System คือเซิร์ฟเวอร์ที่ SAP รับรอง ทั้งประสิทธิภาพ เสถียรภาพ ความปลอดภัย ลดความยุ่งยากในการดูแล และลดต้นทุนไปพร้อมกัน จุดเด่นแรกของ IBM Power System ที่ใช้ ซี พี ยู Power สิบ Generation ล่าสุด คือ Performance ต่อ core ที่สูงที่สุดในท้องตลาด โดยเฉพาะค่า SAP S ที่เป็น Benchmark สำคัญของระบบงาน SAP นอกจากนั้นจำนวน thread ต่อ core ที่สูงสุดถึง แปด thread ที่เปรียบเสมือนถนน หรือเส้นทางการรับส่งข้อมูลเข้าออกจาก ซี พี ยู ยิ่งมีมากก็ยิ่งรองรับงานได้มาก และยังสามารถปรับเปลี่ยนจำนวน thread ต่อ core ได้ออนไลน์ เพื่อให้เหมาะสมกับ Workload นั้นๆ ขณะที่ ซี พี ยู ในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปมีเพียง สอง thread ต่อ core อีกหนึ่งจุดแข็งของ IBM Power System คือหน่วยความจำแบบ ดี ดิม ซึ่งถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับระบบที่ต้องการ bandwidth สูง จึงเหมาะสมอย่างยิ่งกับ SAP HANA ที่ทำงานแบบ In Memory เพื่อจัดเก็บฐานข้อมูลทั้งหมดบนหน่วยความจำ ทำให้การประมวลผลข้อมูลปริมาณมหาศาลบน SAP ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพจากมาตรฐานของ SAP เอง การใช้งาน SAP HANA เมื่อรันบน IBM Power System ใช้เพียง สี่ core ก็สามารถเริ่มต้นทำงานได้ ต่างจาก Appliance Server แพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่ต้องใช้ขั้นต่ำ สอง ซ็อกเก็ต ไม่เพียงช่วยลดค่า license ต่อซ็อกเก็ต แต่ยังช่วยประหยัดต้นทุนด้าน Virtualization เพราะ IBM Power System มาพร้อม Power วี เอ็ม ระบบ Virtualization ที่ติดตั้งมาพร้อมเครื่อง ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ไม่ต้องซื้อซอฟต์แวร์แพง ๆ แยกต่างหาก ที่สำคัญ IBM Power System เป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องแรกที่ SAP รับรองให้สามารถรันฐานข้อมูล SAP HANA หลายชุดได้มากถึง สิบหก ฐานข้อมูล บนระบบ Virtual Machine ที่แยกการทำงานอย่างเป็นอิสระได้อย่างเต็มประสิทธิภาพบนเครื่องเดียว ไม่ต้องแยกเซิร์ฟเวอร์ให้สิ้นเปลืองทรัพยากรอีกต่อไป ผลลัพธ์คือ ลดจำนวนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ลดต้นทุน แถมยังใช้จำนวน core ที่เหลือทำงานอื่นต่อได้อีก เพิ่มความคุ้มค่า จัดการง่าย คล่องตัว เพื่อเสถียรภาพสูงสุด และสร้างความต่อเนื่องให้ธุรกิจ IBM Power System ถูกออกแบบมาให้มี Uptime สูงถึง เก้าสิบเก้าจุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มี Unplanned Downtime หรือการหยุดทำงานที่ไม่ได้คาดการณ์เพียง หนึ่งจุดห้าสี่ นาทีต่อปีเท่านั้น ขณะเดียวกัน หน่วยความจำของ IBM Power System ยังมี Memory Capacity Sparing สำรองหน่วยความจำบางส่วนไว้ล่วงหน้า พร้อมทำงานทดแทนกัน เพื่อให้ระบบทำงานได้ต่อเนื่อง แม้หน่วยความจำหลักบางจุดเกิดปัญหา โมดูลหน่วยความจำของ IBM Power System ยังมาพร้อมชิปเข้ารหัสในตัว รองรับ Memory Encryption ในระดับฮาร์ดแวร์ โดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพการทำงาน ช่วยปกป้องข้อมูลสำคัญจากภัยคุกคาม G-Able ในฐานะ IBM Platinum Partner และ SAP Implementer พร้อมเป็น partner ช่วยให้องค์กรใช้งาน SAP HANA บน IBM Power System ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเดินหน้าธุรกิจอย่างมั่นใจ